หมาตัวหนึ่งกัดกับหมาบ้า ไม่มีใครแพ้ใครชนะแล้วมันก็แยกย้าย พอมันกลับไปถึงบ้าน หมาตัวอื่นๆ ก็ไล่มันออกจากบ้าน เพราะกลัวจะติดโรคพิษสุนัขบ้า หมาตัวนั้นเดินเข้าป่าไปพร้อมน้ำตา เวลาผ่านไปสักพักนกพิราบตัวหนึ่งบินมาหน้าบ้านหมา พร้อมตะโกนว่าพี่ชายของพวกนายยังมีชีวิตอยู่นะ ตอนนี้เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมในป่า เขาดูอ่อนแอหิวโหย และต้องการความช่วยเหลือ ความเงียบปกคลุมบ้านหมา พร้อมกับมีเสียงพูดเบาๆว่า ฉันไปช่วยไม่ได้หรอกแค่คาบลูกบอลให้ครบตามโควต้าก็หมดวันหนึ่งแล้ว ฉันก็ไปไม่ได้ฉันต้องยุ่งกับการขุดหากระดูก ฉันยิ่งแล้วใหญ่ต้องเลี้ยงลูกทั้งสามตัวที่เพิ่งคลอดออกมา สุดท้ายพี่น้องมันไม่มีใครไป เวลาผ่านไปอีกพัก เจ้านกพิราบตัวเดิมบินผ่านหน้าบ้าน พร้อมตะโกนว่าพี่ชายของพวกเธอเสียชีวิตแล้วนะ เขาต้องสิ้นลมหายใจคนเดียวในป่า เพราะความรู้สึกผิดและเสียใจ พี่น้องทั้งสามตัวจึงตัดสินใจเดินทางเข้าป่า เพื่อนำร่างพี่ชายกลับมาฝัง แต่เมื่อไปถึงกระท่อม พวกมันไม่เห็นแม้แต่เงาพี่ชาย เจอแต่กระดาษแผ่นหนึ่งบนโต๊ะกับข้าวเขียนว่า ชีวิตนี้มันก็แปลกดีตอนที่ยังอยู่ แค่ข้ามถนนมาหากันมันก็เป็นเรื่องยาก แต่ตอนลาจากยอมเดินทางห่างไกลมาเพื่องานศพ แต่พวกคุณรู้ไหมน้ำตาเท่าไหร่ในงานศพก็ไม่อาจทดแทนช่วงเวลาดีๆของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ เรื่องนี้เกี่ยวกับหมาแต่โดนใจคนเต็มๆ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ